สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 30 มิถุนา วันสิ้นเดือนของมิถุนาแล้วนะคะ เริ่มต้นกรกฎาก็กลางปีแล้ว แป๊บๆ นะวันเวลา 30 มิถุนา 2568 เวลาก็ประมาณ 15 นาฬิกานะคะทุกคน วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรกันดี เป็นการฝึกพูดนะคะ ฝึกพูดนะคะ ให้มีสติอยู่กับตัวนะคะ เป็นการพูดคุยนะคะ ถ้าไม่ฟังก็ไม่เป็นไรนะคะ เลื่อนผ่านได้ค่ะ ก็เฉพาะคนที่เรามีบุญสัมพันธ์กันแล้วก็รักๆ กันดีกว่าเนาะ ก็เข้ามาก็กรุณากดถูกใจให้ด้วยแล้วกันนะ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็คุยเรื่องอะไรกันดีล่ะ เรามาคุยกันเรื่องสัพเพเหระไปอย่างนั้นแหละนะคะ ก็วิธีทำดีไหมคะ วิธีทำกลุ่มของเราหรือว่าชุมชนของเราหรือว่าทีมของเรานะ วิธีทำให้มีความรักและความสามัคคีกันในกลุ่มของเรานะคะ หนึ่งเลยวิธีนะ ต้องมีความจริงใจต่อกันค่ะ ไม่นินทาลับหลังนะ พูดกันต่อหน้าเลย มีอะไรก็พูดบอกกัน ปรึกษาหารือกัน บอกว่า อย่างนี้ดีไหม อย่างนี้ดีไหม ไม่ดีก็ว่ากันมา พูดกันมานะ ไม่ต้องเอาไปนินทาว่าร้ายลับหลังกันนะคะ นี่คือวิธีการที่จะทำให้เรามีความรักและสามัคคีกันในกลุ่มนะ ข้อ 2 ก็รู้จักอภัยกันค่ะ ต้องอภัยกันนะ หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยกันค่ะทุกคน เป็นเรื่องสำคัญนะ มันพลาดกันได้ ก็อภัยกันไปนะคะ ข้อ 3 ก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันซึ่งกันและกันนะ ต้องมีความเสียสละค่ะ อย่าเห็นแก่ตัวนะ ข้อ 4 ฟังกันค่ะ และก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ฟังกัน ให้เกียรติเสมอภาคกันค่ะ มียศอะไรก็ถอดยศกันออกแล้วนะคะ เสมอภาคกันนะ เสมอภาคกันให้ความสำคัญกับทุกคน เท่าเทียมกันเลยนะ ข้อ 5 ข้อ 5 ข้อ 5 นี่ก็สำคัญนะคะ ต้องห่วงใยกันค่ะ ห่วงใยกัน เอ๊หายไป ทำไมไม่ส่งดอกไม้ล่ะวันนี้ ทำไมไม่ส่งอะไรล่ะ น่ะแบบเนี้ยเงียบหายไป เราก็ต้องห่วงใยกันนะคะ ไปเยี่ยมเยียนกันนะคะ เพราะว่าแก่แล้ว ในกลุ่มเราก็ หายกันไปง่ายๆเลยค่ะ หายกันไปเฉยเลย อยู่ๆก็หายกันไป เนี่ยแหละค่ะ มันไม่แน่นอน มันใกล้วาระเข้ามาเต็มทีแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ ทำอะไรก็รีบๆทำเนาะ รีบๆทำอยากทำอะไรก็ทำค่ะ อยากเที่ยวก็เที่ยวนะคะ เวลาเราใกล้หมดแล้วนะ ทุกคน ความสุขต้องเร่งหานะ ความสุขของตัวเรานี่แหละค่ะ ทุกคน ทำอะไรก็ได้ให้มันมีความสุข อย่าไปเครียดอะไรมันมากมาย เนาะ การเครียดเนี่ยมันจะทำให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บ มากมายเลยทีเดียวนะ อย่าเครียดนะคะ อย่าคิดมาก อย่าเอาเรื่องไร้สาระมาเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เรื่องเล็กก็ทำให้มันเป็นเรื่องเล็กค่ะ เรื่องใหญ่ๆก็ทำให้มันเป็นเรื่องเล็กได้นะ อย่าไปทำอะไรให้มัน เยอะแยะวุ่นวายนะคะ เนี่ยก็บอกวิธีไปแล้วว่า วิธีทำให้กลุ่มของเรามีความรัก สมัครสมานสามัคคีกันก็ สรุปนะคะ 1จริงใจต่อกัน 2อภัยซึ่งกันและกันนะหนักนิดเบาหน่อยต้องอภัยกันนะคะ ข้อ3เอื้อเฟื้อแบ่งปันเสียสละค่ะ ข้อ4ฟังกันนะคะ ฟังกันทุกคนมีความสำคัญ เท่าเท่ากันนะคะ เสมอภาคกันค่ะต้องฟังเสียงซึ่งกันและกันด้วย ข้อ5ห่วงใย ห่วงใยนะคะ เราต้องห่วงใยซึ่งกันและกันค่ะ เนี่ยแหละค่ะจะทำให้กลุ่มของเรามีความรักและความสามัคคี นะ แล้วก็ไม่ว่าร้ายไม่นินทากันนะคะ เรื่องสำคัญก็คือไม่นินทาว่าร้ายกัน มีอะไรก็พูดคุยกันตรงๆเลย นะ วันนี้บ่ายๆก็คุย อาจจะไร้สาระไปนิดนึง แต่ก็เป็นการฝึกพูดนะทุกคน เข้ามานี้ก็คือมีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะคะ ยังไงก็กดถูกใจเพื่อเป็นการมองเห็นด้วย ไม่ได้ต้องการสิ่งใดๆเลย ในการพูดจาครั้งนี้นะ ครั้งไหนๆก็แล้วแต่ เป็นการฝึกพูดนะคะ ให้มีสติอยู่กับตัวนะ แล้วก็พูดในสิ่งที่เป็นสาระสาระ เผื่อสะกิดใจใครได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนได้แง่คิดนะคะ หรืออาจจะคอมเมนต์มาก็ได้นะคะ ว่าควรจะทำอย่างนั้นควรจะทำอย่างนี้ เราจะไม่ว่ากันนะคะ ยินดีรับฟังเสมอ เราก็ไม่หวังผลประโยชน์ใดๆเลย เพียงแค่อยากคุยอยากพูดเท่านั้นเองนะคะ รายได้อะไรก็ไม่ต้องการหรอกค่ะ เพียงแค่มีเพื่อนเข้ามาฟัง คนสองคนก็ดีใจแล้วค่ะ ขอให้กดถูกใจให้บ้างนะ เพื่อการมองเห็น ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ